ขอเจริญพรคุณโยม วันนี้วันพระ มองไปที่ทุ่งนา เห็นนกมันกำลังหากิน คุณโยมคิดไหมว่านกเนี่ยไม่ได้หากินง่ายๆนะคุณโยม มันนะยืนจ้องอยู่นานสองนานว่ามันจะจิกปลากิน แต่มันรอนานแล้วเนี่ยหลวงพี่ก็รอดูมันก็ไม่ได้กินสักทีคุณโยม ปลามันก็ไม่ได้โง่นะคุณโยม มันก็ฉลาดนะ ก็เลยบอกว่า วันนี้วันพระ คนเราก็เหมือนกัน คนเราต้องเจอความลำบากบ้าง เพราะความลำบากเนี่ยจะทำให้เรานั้นได้สติคุณโยม ความลำบากก็จะทำให้เรานั้นมีปัญญา เพราะความลำบากจะทำให้เราได้เห็นคุณค่าของสิ่งที่เราเคยมีคุณโยม บางอย่างเราก็มีเงินเยอะ แต่เราไม่เห็นคุณค่าเพราะเรายังไม่ลำบาก แต่พอโควิดมาเกิดความลำบาก เราก็จึงเห็นคุณค่าของเงินว่า เงินแม้แต่บาทเดียวตอนนี้มีคุณค่ามากเลย เพราะฉะนั้นนะคุณโยม <coughs> ขอให้เราเห็นคุณค่าของเงิน เห็นคุณค่าของคนรอบข้างให้ดี เพราะในยามนี้เนี่ย ต้องใช้เขานะ ต้องใช้เงินด้วย วันนี้วันพระอย่าลืมนะคุณโยมไปทำบุญ ใครทำบุญมาแล้วบ้าง กลับมาแล้วก็อธิษฐานจิตให้ดี ว่าขออย่าได้เจอกับความลำบากเลย อย่าได้พบปะกับความลำบากเช่นนี้เลย ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายที่เราจะได้เจอ ชาติต่อไป นู่นคุณโยม ไปนิพพานกันนะ เจริญพร